โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับการแนะนำ BlueStacks อีกแล้วนะครับว่าเวอร์ชันไหนมันดีนะครับการเล่น Free Fire เนี่ยมันต้องเล่นเวอร์ชันไหนนะครับใครที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ Free Fire Max นะครับเล่นกับ BlueStacks ในคอมนะครับบางทีนะครับอาการมันอาจจะอาการเมาส์หลอนนี่ฮะเมาส์หลอนบ้างเมาส์หันเร็วบ้างหันช้าบ้างนะครับทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยเราเล่น Free Fire ธรรมดาเนี่ยมันก็หันปกติใช่ปะแล้วพอมาเล่น Free Fire Max เนี่ยอาการมันจะเปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าบางทีบางคนนะครับอาการของคนอาจจะไม่เหมือนกันนะอาการของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันแหละอาการแรกนะครับคืออาการเมาส์หันไวใช่ไหมบางทีอ่ะเราเอาตั้งค่า BlueStacks Free Fire ตัวเก่าที่เราเล่นประจำอ่ะมาเล่นนะฮะแล้วมันก็หันไวอ่ะเคยปะมีใครแบบหันไวบ้างป่ะแบบเนี้ยโอ้โหแบบหันทีเดียวแบบหันนิดเดียวมันไปแบบโอ้โหอีกซีกโลกนึงเลยอ่ะเห็นปะเห็นปะแล้วก็อาการหนึ่งนะครับอาการเมาส์หลอนบางทีก็หลอนบ้างบางทีก็ไม่หลอนบ้างนะฮะแล้วก็อาการอีกอาการหนึ่งก็อยู่ดีๆก็หันช้าพอหันช้าปุ๊บแล้วก็หันกลับมาหันไวอันเนี้ยเห็นปะตอนแรกหันช้านะพอนี้โคตรไวเลยเห็นปะโอเคนะครับปัญหานี้จะหมดไปนะครับคือเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีโอ้โหอันนี้ผมแบบหันแอคไม่ได้เลยอะเอาแบบผมขยับนิดเดียวนะโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับโอเคนะฮะให้เรานะครับไปที่ Google Chrome เลยนะฮะให้เราไปที่ Google Chrome แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมวาร์ปไปที่ Google Chrome เลยแล้วกันไปโอเคนะครับถ้าเรามาที่ Google Chrome ทุกคนอาจจะไม่ต้องมาที่ Google Chrome ก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีที่ผมได้แบบไปทำมั่วๆมานะฮะผมก็ลองแบบพิมพ์ search หาแบบมั่วๆเพราะว่าผมโหลด BlueStacks ใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็เลยพิมพ์ไปว่าเล่น Free Fire ในคอมนะฮะแล้วตอนแรกผมก็โหลด BlueStacks 5 ธรรมดานี่แหละนะครับแล้วผมมันโหลดปุ๊บแล้วมันเล่นไม่ได้ทุกคนมันหลอนน่ะเห็นปะมันจะเป็นอาการอย่างนั้นเลยนะครับแล้วผมก็เลื่อนลงมาดูนะฮะแล้วมันก็เขียนว่าเล่น Free Fire เนี่ยอันเนี้ยแล้วผมเลื่อนไปเลื่อนมาผมเจอเว็บของ BlueStacks เองเลยนะครับนี่มันจะเขียนว่าเล่นเกม Garena เล่น Garena Free Fire อะไรเนี่ยออนไลน์ เล่น Garena Free Fire อะไรนะครับ on PC นะฮะเหมือนมันจะแบบสำหรับ PC เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันเป็น BlueStacks เหมือนกันนะฮะทุกคนก็ลองกดตรงนี้ไปนะครับกดไปเลยนะฮะแล้วมันก็ดาวน์โหลดใช่ปะถ้าเรากดตรงนี้แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอัปเดตมานะฮะเราก็อัปเดตไปเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมอัปเดตไปแล้วนะฮะมันจะขึ้นแค่อัปเดตนะครับใครที่ขึ้นอัปเดตก็อัปเดตไปเลยนะฮะมันจะเป็น BlueStacks เวอร์ชัน5นะครับแล้วเราก็อัปเดตให้มันเสร็จไปเลยนะฮะงั้นเรามาดูการตั้งค่า BlueStacks นะครับ BlueStacks มันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับมันหลังจากที่มันอัปเดตมามันจะเป็นเวอร์ชัน5.386 จุด 1001 นะครับ อันนี้มันจะอัปเดตถ้าสมมุติว่าเรามี BlueStacks 5 เวอร์ชันก่อนหน้านี้ แล้วเราลงเกมไปแล้วเนี่ย เกมมันจะไม่หายนะครับ ข้อมูลทุกอย่างมันจะไม่หายนะฮะ การตั้งค่าทุกอย่างเราจะไม่หายเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ มันจะเปลี่ยนแค่เวอร์ชันนะฮะ โอเค ถ้าสมมติว่าเราอัปเดตเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรามาตั้งค่านะครับ อันนี้สำหรับการตั้งค่าของผมนะฮะ ทุกคนอาจจะมีการตั้งค่าเป็นของตัวเองแล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะครับ บางทีก็บางคนนะฮะก็ตั้งค่าเป็น2 core อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่สเปคคอมของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะตั้งประมาณนี้เลยนะครับ frame rate ก็ดันไปที่ 90 พอนะฮะ ส่วนจอแสดงผลนะครับ จอแสดงผลผมตั้งไปที่ 1,900นะฮะ DPI 160 นะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะฮะ ใครมี SSD นะครับ ผมแนะนำนะ ให้ลง BlueStacks ที่ SSD เลยนะครับ มันจะโหลดเกมได้เร็วมากนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นฮาร์ดแวร์นะฮะ ส่วนอื่นก็ auto OpenGL ไปนะฮะ Audio นะครับ อันนี้เป็นเสียงไมค์นะฮะ เสียงไมค์เข้า เสียงทุกอย่างนะครับ เสียงทุกอย่างในเกมหรือว่าในอะไรก็แล้วแต่นะที่เราเล่น BlueStacks ตัวนี้ เราจะให้มันไปออกเสียงที่หูฟังไหนนะ สมมุติว่าผมใส่หูฟัง USB เนี่ย เสียงทุกอย่าง หรือว่าผมเปิดเพลงใน YouTube เนี่ย ใน YouTube ในBlueStacks เนี่ยมันก็จะออกหูฟังนะครับ ส่วนไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนผมมี 2 อันนะครับ อันแรกเป็นไมโครโฟนของหูฟังนะฮะ ส่วนอีกอันนึงเป็นไมโครโฟนตั้งโต๊ะนะฮะผมจะเลือกเอาอันนี้นะครับ เวลาไปเปิดคุยกับคนอื่นก็มันจะเป็นเสียงไมโครโฟนอีกตั้งโต๊ะนะฮะ โอเค เราก็กดบันทึกไปนะครับ ส่วน gamepad ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะนะครับ มาถึงหน้านี้นะฮะ หน้านี้นะครับผมแนะนำก็เหมือนเดิม การตั้งค่าผมจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนนะ แต่ถ้ามัน lag จริง ๆ นะครับ lag โคตรๆเลยเนี่ย ผมถึงจะเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ เป็นตั้งค่าอย่างอื่นนะฮะแต่สำหรับผมแล้วนะครับ ใครที่มาดูที่แบบติดตามตั้งแต่ผมทำคลิป ตั้งค่า BlueStacks มาเนี่ย บางคนก็ทำแล้วไม่ lag บ้าง บางคนก็ทำแล้วยังมีปัญหาบ้าง อันนี้ก็มันแล้วแต่สเปคคอมของใครนะฮะ ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะฮะสำหรับใครที่แบบ เห็นผม stream แล้วมันรู้สึกว่าเออมันลื่นดีนะฮะหรือว่าใครแบบเห็นคลิปที่ผมทำไปนะแล้วมันตอบโจทย์นะครับ หรือว่าเห็นผลโอเค แบบทำตามผมแล้วมันไม่ lag นะฮะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่าก็ ของผมก็จะประมาณเดิมๆเลยนะฮะเดิมๆแบบเก่าแบบเดิมนะฮะทุกอย่างก็เดิมเป๊ะทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะส่วนเวอร์ชันเนี่ยผมไม่รู้นะครับของใครอาจจะโหลดก่อนหน้านี้มาอาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเวอร์ชันที่มันสูงกว่านี้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมโหลดเวอร์ชันธรรมดาแบบ อันนี้ผมโหลดเวอร์ชันตอนแรกผมโหลดเวอร์ชันธรรมดามานะครับเวอร์ชัน5ธรรมดาเล่นมันก็รู้สึกว่านั่นแหละเป็นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละอาการแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะทั้ง lag เอ้ยไม่ lag แต่ว่ามันหันไวอ่ะมันหันแบบไม่ smooth เหมือน Free Fire อันเก่าอ่ะใช่ปะฮะนะครับส่วนถามว่า Free Fire Max กับ Free Fire ธรรมดาเนี่ยมันเกิดจากอะไรที่มันเป็นอย่างนี้นะครับการที่เราหันเมาส์ไวเนี่ยตอนแรกเราเล่น Free Fire ธรรมดามันหันแบบมันหันธรรมดาใช่ปะBlueStacks 5มันหันธรรมดามัน ยัง smooth เหมือนเดิมนะครับพอเราโหลด Free Fire Max มาเนี่ยแล้วแบบ เราเอาการตั้งค่าเดิมๆเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนตัวเก่าใช่ปะ ทุกคนหลายคนอาจจะสงสัยหรือว่างงมันเป็นเพราะ Free Fire Max หรือเปล่านะครับ Free Fire Max ก็ส่วนหนึ่งนะฮะถ้า Free Fire Max มันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยมันอยู่ที่ BlueStacks มากกว่านะผมว่านะครับเวอร์ชันนี้นะครับมันอาจจะเป็นเวอร์ชันที่ Free Fire เองนะครับแนะนำหรือว่าทำออกมาเพื่อเล่นในบน PC เท่านั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นในหน้าเว็บที่ผมเอาให้ดูตั้งแต่แรกนะครับแป๊บนึงนะเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เหมือนรู้สึกว่าBlueStacks เองหรือว่า Free Fire เองนะครับมันออกแบบ BlueStacks เวอร์ชันนี้มาเพื่อเล่นใน Free Fire หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่รู้สึกว่าผมเข้าเกมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเจอกับคอมในคอมเหมือนกันนะครับเพราะว่า Free Fire ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเขาจะอัปเดตระบบที่เล่นในคอมกับในคอมนะครับให้มันจับคู่กันให้มันไม่เอาเปรียบมือถือกันเกินไปนะครับเพราะว่ามือถือก็ต้องเจอกับมือถือใช่ปะเวลาเจอกับคอมอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ โกงเกินไปนะครับ BlueStacks หรือว่า Free Fire เนี่ยเขาก็เลยแบบคิดค้นเวอร์ชั่นหรือว่าทำอัปเดตมาใหม่นะครับเพื่อให้เล่น บน PC หรือว่า PC เหมือนกันให้จับคู่เหมือนกันนะครับอ่ะเราถ้าสมมุติว่าเราโหลดมาแล้วตั้งค่าเสร็จอะไรสมบูรณ์หมดแล้วนะครับอย่างอื่นเหรอถ้าสมมติว่าเราโหลดอัปเดตมาแล้วใช่ปะถ้าทุกคนไปโหลดจากเว็บนั้นแล้วอัปเดตมาแล้วใช่ปะให้ทุกคนลองกากบาทออกก่อนนะฮะบางทีมันอาจจะคืนค่าเดิมนะครับถ้าสมมุติว่าของใครค่ายเขียวนะครับให้เรากดไปที่ NVIDIA Control Panel นะฮะเราก็มาที่ ตัวแรกเลยเอ้ยไม่ใช่ 3D 3D นะครับแล้วเราก็มาทำเหมือนเดิมครับปิด VSync เหมือนเดิมนะครับเพื่อปิด VSync ทำไมเหรอปิด VSync เพื่อลดปลดล็อก FPS นะครับถ้าเปิดมันจะล็อกอยู่ที่60 เฟรมนะครับมันจะล็อกอยู่ที่ตามเฮิร์ตจอเราแหละนะฮะเอ้ยอันนี้ไม่รู้นะครับมันอาจจะล็อกที่60 เฟรมหรือเปล่าถ้าสมมุตินะครับของใครนะครับมีหลายเวอร์ชันเหมือนของผมนะอาจจะงงเฮ้ยทำไมมันมี2อันแล้วอันไหนแล้วอันไหนที่เราโหลดมาเมื่อกี้อยู่ไหนนะฮะให้เรานะครับลองมาตรงนี้นะครับหน้าจอของเราเลยนะมันจะมี beta นะครับอันนี้ของผมมี2เวอร์ชันนะครับมันจะมี beta กับ BlueStacks 5 ที่ผมอัปเดตมาเมื่อกี้นะฮะให้เรานะครับคลิกขวาตัวที่เราจะให้เรานะครับคลิกขวาตรงที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับขวานะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับแล้วเราก็มาดูชื่อตรงนี้นะฮะนี่ชื่อมัน ชื่อไฟล์นะครับที่มันเก็บไฟล์ไว้แหละอยู่ไดซีนะฮะเป็น BlueStacks NXT นะฮะให้เรานะครับจำตรงนี้ไว้จำนามสกุลตัวสุดท้ายมันไว้นะครับสองตัวนี้มันจะไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะลองดูตัวนี้นะครับนี่ไงเห็นปะตัว beta นะครับมันจะเป็น BlueStacks อะไรเนี่ยตัว A นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะให้เราจำตัวนี้นะครับ NXT นะแล้วสมมติว่า เราจำมาแล้วใช่ปะมันมี2อันให้เรากดนี่ปะเอ้ยไม่ต้องกดก็ได้ชี้ดูเฉยๆเห็นไหม มันจะขึ้นตรงเนี้ยอ้าวหายเห็นปะมันจะขึ้นไดซีอะไรเนี่ย BlueStacks NXT นะครับส่วนอันนี้นะฮะเห็นปะ มันจะขึ้น BlueStacks A อันนี้มันจะเป็นตัว beta นะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัว BlueStacks 5นะฮะถ้าสมมติว่าใครเลือกไม่ได้จริงๆนะฮะถ้าสมมติว่าใครไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะฮะ ให้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับนี่ถ้าสมมติว่าเราเจอแล้วแล้วก็นะฮะถ้าสมมติว่าเราเจอแล้วนะครับให้เรากดให้มันเป็นแถบอย่างนี้แล้วเราก็ add ไปเลยนะฮะแล้วเราก็เลื่อนลงมาดูครับว่าเราปิดหรือยังโอเคอันนี้เราปิดแล้วนะครับส่วนใครยังไม่ปิดมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะให้เราสังเกตตรง VSync นะครับนี่จำไว้นะฮะบางคนถ้าดูไม่ทันก็ stop ไว้ก็ได้นะครับโอเคจำ VSync นะครับถ้าของใครเป็นภาษาไทยก็ VSync แนวตั้งนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะ OpenGL นะครับที่ลงท้ายด้วย GPU นี้นะครับจำ GPU นี้ไว้ก็ได้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นการ์ดจอของเราเองนะฮะแล้วเราก็กด Apply ไปเลยนะครับอันนี้ของผมทำเสร็จละโอเคแล้วเราก็ลองมาเข้าไปลองเล่นดูไป อ่ะโอเคนะครับเราก็กลับเข้ามาสู่ภายในเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
Protect those you love.
อุ้ยเสียงดังแป๊บนึงนะครับขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึงนะ โอเคนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ดาวน์โหลดอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับดาวน์โหลดให้ผมแนะนำนะครับให้ดาวน์โหลดก่อนนะแนะนำนะครับให้ดาวน์โหลดก่อนนะฮะแล้วก็มาตั้งค่าในเกมก็จะประมาณนี้นะครับให้เรากดย้ำไปก่อนนะย้ำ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 นะฮะย้ำโอเคนี่ฮะให้เรากดย้ำไปประมาณนี้อย่าเพิ่งรีนะให้เราโหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ค่อยรีทีเดียวนะฮะเราก็มาตั้งค่าตรงนี้ไว้นะครับ <coughs> โอเคถ้าสมมติเราโหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรารีโปรแกรมนะครับรีอีกครั้งหนึ่งนะรีอีกรอบหนึ่งไม่ได้รีโปรแกรมนี้ก็ได้รีแค่เกมเนี่ยปั๊บแล้วก็ล้างทั้งหมดแล้วก็เข้าใหม่แค่นั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเรารีเสร็จแล้วนะครับให้เราลองมา test ดูนะครับว่ามันจะเร็วหรือว่ามันจะช้าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับงั้นผมจะไปลอง test ในโซนฟรีสไตล์ดูนะครับไปอ่ะนะฮะเราก็กลับเข้ามาสู่ภายในโหมดฟรีสไตล์เสร็จเรียบร้อยนะครับลองดูนะฮะลองหันเมาส์ดูเห็นปะมันจะหายเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะมันจะเป็นเหมือนเวอร์ชัน5ธรรมดานะครับเอ้ยมันจะเป็นเหมือน Free Fire ธรรมดาเลยนะ Free Fire ไอ้นั่นอะที่เราหันเล่นปกติอะนี่นะครับไม่หันเร็วไม่หันช้านะฮะนี่ผมหันจึ๊กจึ๊กเห็นปะ ไม่หันเร็วหันช้านะครับมันจะหัน smooth นะฮะอันนี้บิตนะครับใครที่อยากรู้บิตนะฮะบิตก็เหมือนเดิมเลยนะครับบิต ไม่ต่างจากอันเก่าเลยนะฮะเนี่ยความไวนะครับความไวหรืออะไรก็ประมาณเท่าเดิมหมดเลยนะครับเหมือนอันเก่าอ่ะเหมือน BlueStacks เอ้ยเหมือน Free Fire ธรรมดาอะครับโอเค บิตนะครับก็เป็น 16450 เหมือนเดิมนะครับ 16450 เหมือนเดิมนะครับส่วนแกน x แกน y เนี่ยมันแล้วแต่คนถนัดนะอันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับบางคนก็ถนัดเมาส์เร็วบางคนก็ถนัดเมาส์ช้านะครับบางคนก็ถนัดแกน y เนี่ยน้อยๆนะฮะบางคนก็ถนัดแบบลากทีเดียวก็ขึ้นหัวไปนู่นนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนที่แบบจะตั้งนะฮะส่วนความไวนะฮะอันนี้มองรอบๆเนี่ยผมจะโฟกัสแค่ตรงนี้นะฮะแล้วแต่คนตั้งนะบางคนก็ตั้ง0บางคนก็ตั้ง100นะฮะอันนี้มันแล้วแต่คนที่แบบเขาถนัดนะครับอันนี้ส่วนตัวผมก็ถนัดประมาณนี้เลยนะฮะโอเคนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวลองเอาปืนมายิงดูก่อนแป๊บนึงนะโอเคโอ้โหแบบมัน smooth เหมือนเดิมเลยนะครับมันไม่มีหันเร็วไปปะปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะ ปึ๊บมันจะ smooth เหมือนเดิมเลยนะฮะปึ๊บเห็นปะ มันจะแบบถ้าสมมติว่าบางอันเก่ามันจะกระโดดแล้วก็หันเนี่ย จากนั้นมันก็จะไวใช่ปะแต่อันนี้มันเหมือนเดิมหมดเลยครับมันเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนที่เราเล่นนะเห็นปะมันจะ smooth นะครับ เนี่ย มันจะเล่นง่ายเหมือนเดิมนะครับมันจะไม่หันไวไม่หันช้านะ เนี่ย เห็นปะ แกน x แกน y นะครับแกน x แกน y นะฮะ ของแต่ละคนเนี่ยมันถนัดไม่เหมือนกันใช่ปะแต่ถ้าสมมุติว่าใครแบบอยากรู้แกน x แกน y ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากบอกเท่าไหร่นะแกน x แกน y เนี่ย ถ้าถามว่าบอกได้ไหมบอกได้ครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์เช่นแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นโซนแบบ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นด่าน rank ใหญ่หรือว่า rank 44เนี่ยผมจะปรับแกน x ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะฮะแล้วแต่จังหวะนะครับถ้าสมมติว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งตื่นนอนอะไรเงี้ยมันยังเบลออยู่อย่างเงี้ยแบบเรามาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเบลออยู่ใช่ปะแล้วมันลากไม่ขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ปรับขึ้นนะฮะปรับให้มันเล่นง่ายๆเข้าใจปะมันไม่ตายตัวนะครับแต่ถามว่าค่าตายตัวของผมเนี่ยมันอะไรผมจะค่าตายตัวที่ผมตั้งก็ประมาณ 1.80 นะครับ 1.80 ถึง 2 ถึง 2.00 นะฮะส่วนความไวนี่ก็แล้วแต่นะครับบางทีก็ปรับ 1.50 บางทีก็ปรับ 1.80 บางทีก็ปรับ 1.75 อะไรเงี้ยมันแล้วแต่บางจังหวะใช่ปะเวลาแบบเราเล่นไปรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกเหนื่อยแขนว่ะเหนื่อยแขนว่ะมันหันช้ามันหันไม่ทันใจปรับขึ้นเนี่ยอย่างนี้นะครับอันนี้มันสไตล์ผมนะผมจะประมาณนี้นะครับสำหรับการแบบค่าแกน x แกน y ของผมมันจะไม่ลงตัวนะครับ <laughs> มันจะไปเรื่อยๆอ่ะเข้าใจปะบางทีแบบเนี่ยโอ้โหปรับมันยิงไม่ขึ้นว่ะยิงไม่ขึ้นว่ะปรับขึ้นดีกว่า ปรับขึ้นทีละ5บางทีปรับขึ้นทีละ10เนี่ย โหอันนี้มันเลยว่ะอันนี้มันเลยหัวว่ะปรับลงดีกว่า ปรับลงสัก2อ่ะ โอ้โหอันนี้มันลากช้าว่ะมันลากมันมาตรงตัวนี้ว่ะเราก็ปรับประมาณ <laughs> อันนี้แหละทุกคนประมาณนี้เลยของผมอ่ะของผมมันจะตายตัวไม่ได้ครับของผมมันจะไม่มีตายตัวนะผมจะปรับไปเรื่อยๆนะฮะแล้วแต่แบบถนัดนะฮะเนี่ยเห็นปะ โอ้โหขึ้นหัวเม็ดเดียวแล้วก็แบบมันรู้สึกว่ามันขึ้นไม่ได้มันลากหัวไม่ได้แล้วก็ปรับนี่ขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหอันนี้เลยไปเลย อันนี้พอได้อันนี้พอได้ นี่มันไม่ตายตัวนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับการตั้งค่าของผมทั้งหมดนะครับสำหรับใครนะฮะที่ทำได้แล้วก็มาเม้นหรือว่ามาแนะนำเคล็ดลับต่างๆนะครับเผื่อใครแบบทำให้มันยิงหัวง่ายขึ้นหรือว่า smooth ง่ายขึ้นกว่านี้นะฮะลองมาเม้นคุยกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างนะฮะลิงก์โหลด BlueStacks นะครับไว้ใต้ด้านล่าง description นะฮะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมมาดู stream ผมเลยนะบางทีก็ stream นะครับช่วงนี้คอมมันไม่ไหวจริงๆนะครับคอมเพิ่งซ่อมพัดลมไปซ่อมพัดลมpower supply ไปนะครับมันไม่หมุนนะฮะมันทำให้คอมผมดับตลอดเลยมันร้อนเล่นไปแล้วมันร้อนนะครับมันก็เลยดับเปิดดับเปิดดับนะฮะจะเสียอะไรอยู่แล้วเนี่ยโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เหล่านี้บ๊ายบายครับผม